ครับสวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องของการรายงานสถานการณ์แล้ววันนี้ก็พิเศษนิดหนึ่งเรื่องของการมี video conference ไปที่ จังหวัดตากนะครับของท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผอ.ศบคและมีคณะของท่านท่านรองนายกด้วย ไปที่ตัวเลขต่างประเทศก่อนเลยนะครับวันนี้แตะที่เก้าสิบสามล้านคนวันแรกนะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้นมาถึง เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน กว่านะครับในวันเดียว ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็มีคนที่เสียชีวิตวันนี้ก็แตะที่สองล้านคนนะครับ สองล้านสองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คนก็เป็นสองล้านวันแรกนะครับ วันนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คนนะครับ อัตราการเสียชีวิตเท่ากับ สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นทั่วโลกเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยคน มีการติดเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไปสองคนอันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องติดตามกันนะครับซึ่งจะแตกต่างจากตัวเลขของไทยซึ่งยังน้อยกว่านะครับ อันดับของต่างประเทศสิบอันดับก็ยังคงคงเดิมนะครับผมคงไม่ลงไปในรายละเอียดจะเห็นภาพของการที่ตัวเลขทั้งหลายที่อยู่ตรงนั้นนะครับมาอยู่ที่ของไทยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับ อันดับเท่าเดิมของเมื่อวานนี้นะครับ ไปดูของมาเลเซียครับ สามพัน กว่านะครับ สามพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งเป็นตัวเลขที่เยอะอีกวันหนึ่งของมาเลเซียนะครับจะเห็นกราฟที่เราทำมาไว้นะครับพุ่งยังพุ่งขึ้นอย่างนั้นนะครับ ซึ่ง ต่างจากเมียนมานะครับซึ่งวันนี้อยู่ที่หกร้อยห้าเมื่อวานนี้ก็อยู่ที่ห้าร้อยนิดๆนะครับก็ทิศทางของเขาเป็นลงนะครับซึ่งก็ ก็น่ายินดีนะครับของทาง เพื่อนบ้านเราชาวเมียนมานะครับของไทยเราก็หนึ่งร้อยแปดสิบแปดที่จะรายงานในวันนี้นะครับ ใหม่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดรายเป็นการติดเชื้อในประเทศหนึ่งร้อยห้าสิบสี่แล้วก็มาจากต่างประเทศอยู่ที่สามสิบสี่ ตัวเลขตรงกลางตัวนี้ครับสะสมตั้งแต่ระลอกแรกนะครับกับระลอกนี้เป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รายนะครับก็เป็น หนึ่งหมื่น วันที่สองนะครับ มีตัวเลขของ ประวัติเสี่ยงทั้งหลายที่ลงมาในรายละเอียดนี้นะครับเดี๋ยวผมนำเรียนในสไลด์ถัดไปนะครับไม่มีเสียชีวิตเพิ่ม นะครับ มาดูยอดระลอกใหม่นี้นะครับ เจ็ดพันสองร้อยสิบสาม นะครับซึ่งเป็นผู้ป่วยรายใหม่ สามพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พอๆกันกับการค้นหาเชิงรุก <coughs> ประทานโทษครับ <coughs> เชิงรุกในชุมชน สามพันสองร้อยหกสิบ นะครับแล้วก็มาจากต่างประเทศ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ยังรักษาตัวนะครับอยู่ก็คือ สองพันแปดร้อยห้าสิบหก นะครับ มาดูสถานการณ์ที่เป็นกราฟเราจะได้เข้าใจได้ง่ายๆขึ้นนะครับว่าณสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างนะครับเป็นสัปดาห์ที่สองของปี ซึ่งเราไล่มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะครับก็จะพบว่า กราฟก็ถ้าสะสมเนี่ยพุ่งขึ้นแน่นอนครับ <coughs> แต่ว่าถ้าเป็นในลักษณะของดูในรายสัปดาห์ตัวสีแดงนะครับ เอเมาส์ใช้ได้ไหมเนาะนะครับรู้สึกจะไม่ได้ไม่เป็นไรครับ ก็เดี๋ยวผมวนๆไปนะครับ ก็จะเห็นขอบทางด้านล่างเนี่ยนะครับ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ ในสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ มาในสัปดาห์นี้ก็ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ จะเห็นนะครับว่า ในสัปดาห์ที่สองเข้าใจว่าน่าจะต้องนับถึงพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับถ้าพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแล้วเนี่ยสัปดาห์ที่สองถ้าอยู่ในระดับของ หนึ่งพันสามร้อย กับสัปดาห์ที่แล้วคือ สองพันหกร้อย ก็ลดลงประมาณเท่าตัวหนึ่งซึ่งก็เป็นข่าวดีนะครับซึ่งก็ต้องขอ เอ่อบอกว่าเป็นข่าวดีแล้วก็ชื่นชมนะครับกับทางพี่น้องประชาชนเราทุกคนนะครับที่ช่วยกันตรงนี้นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ก็มาดูในภาพรวมนะครับทั้งการค้นหาเชิงรุกทั้งผู้ป่วยใหม่ที่เข้ามารับการบริการใน สถานพยาบาลนะครับวันนี้ก็จะเห็นนะครับเราไม่ ลดลงเลยหมายถึงวิธีการที่จะหาทั้งสองวิธีคือหาทั้งในเชิงรุกก็คือจะเป็นแท่งที่เป็นสี เหลืองเนี่ยนะครับแล้วก็ไปหาเชิงรุกนะครับ ต้องสไลด์ถัดไปแล้วมั้งไม่ทันผมแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ จะเห็นเป็นภาพของเอ่อเส้นของกราฟเนี่ยในสัปดาห์นี้ก็ลงมานะครับอ่านี่มาแล้วนะครับ ก็ จะเห็นว่าตัวเลขแปดสิบเอ็ดแต่ว่าค้นหาเชิงรุกนี่อยู่ที่เจ็ดสิบสามนะครับ ดูแนวโน้มดีขึ้น ก็อยากจะใช้คำว่าทรงๆเหมือนเดิมยังไม่อยากจะบอกว่าดีมันต้องมาแตะเลยของผมเนี่ยถ้าบอกว่าดีเหมือนที่เราเคยทำได้คือต้องลงมาที่ใกล้ๆศูนย์นะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวเลขยังเป็นหลักร้อยอยู่ต่อวันก็ยังไม่อยากจะบอกอย่างนั้นนะครับ ในรายละเอียดของ แต่ละจังหวัดนะครับกรุงเทพยี่สิบเจ็ดนะครับสมุทรสาครสี่สิบเจ็ดนะครับในรายละเอียดก็ตามตารางไปเลยนะครับ มีอายุเก้าขวบที่สมุทรสาครด้วยนะครับไปดูใน อีกแผ่นหนึ่งที่เกิดขึ้นจากค้นหาเชิงรุกของสมุทรสาครนะครับก้อนแรกสี่สิบเจ็ดก้อนนี้อีกห้าสิบสองนะครับ ซึ่งก็เป็นคนที่เป็นเพื่อนบ้านที่เป็นมาแรมาทำเป็นแรงงานกับเรานะครับนี่เป็นสองหลักผมพยายามที่จะดูภาพใหญ่ๆแล้วกันนะครับ แล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศก็รายงานกันอยู่ในอีกสองแผ่นนี้ที่มีความสำคัญคือเยอรมนีมาถึงหกรายนะครับ ก็เข้ามาวันที่เก้านะครับนี่ก็คือมีคนที่ติดเชื้อในลำเดียวกันมาก่อนแล้วก็ ก็ตามกันมานะครับแล้วก็มาจากซูดานก็เป็นเด็กอายุเก้าปีนะครับก็ป่วยเข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับ ตุรกีก็มีสามรายแล้วก็อีกก้อนสุดท้ายที่เป็นการเดินทางมาจากต่างประเทศนะครับ ที่เข้าทางโรงพยาบาลแม่สอดซึ่งก็เป็นแนว ของพื้นที่ประเทศไทยที่ติดกับชายแดนของเมียนมานะครับก็ มีสิบสามรายที่เพิ่มเติมวันนี้ซึ่งเดี๋ยวผมคงจะ ไม่ได้คงอ่ะเดี๋ยวจะ รายงานท่านในสิ่งที่ได้ประชุม teleconference ระหว่างทางท่านนายกรัฐมนตรีกับทางพื้นที่นะครับมีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวบอกกัน มาดูหกสิบจังหวัดนะครับก็ระบายสีสะสมให้เห็นว่าแดงส้มเหลืองขาวนะครับขวามือสุดนี่นะครับก็จะเห็นว่า ก็ยังทรงอยู่ที่หกสิบจังหวัดอยู่ก็ขอให้สิบเจ็ดจังหวัดที่เหลือนะครับช่วย ดูแลด้วยซึ่งจะอยู่ในแผนที่ประเทศไทยใน สไลด์ถัดไปนะครับ จะเห็นนะครับซ้ายมือ จะเอา จังหวัดที่มีการสะสม ของเคสถ้าเป็นสีแดงเนี่ยนะครับก็คือสะสมมากกว่าห้าสิบรายในระลอกใหม่นี้เอามาระบายเป็นสีแดงจะมีสิบจังหวัดดูดูกราฟทางซ้ายมือนะครับ หมายถึงแผนที่ประเทศไทยซ้ายมือนะครับ ส่วน สีส้มก็คือระหว่าง สิบเอ็ดถึงห้าสิบ รายนี่มีสิบสองจังหวัดแล้วก็จังหวัดที่มีสีเหลืองก็คือ หนึ่งถึงสิบ รายมีอีกสามสิบแปดจังหวัดและสิบเจ็ดจังหวัดไม่มีรายงานมาก่อนเลยนะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็น ภาพที่จะให้เห็น แต่คราวนี้พอระยะเวลามานานกันสักระยะหนึ่งเราก็อยากจะรู้ครับจังหวัดที่ติดเชื้อไปแล้ว แล้วเว้นว่างไปเลยเจ็ดวันไม่มีติดเชื้อนะครับมีสักเท่าไหร่ นะครับ ก็ ระบายเป็นสีเขียวนะครับ สีขาวนี่แน่นอนเหมือนเดิมครับก็คือไม่มีรายงานติดเชื้อมาก่อนให้เป็นสีขาวตรงกันกับ กราฟทางแผนที่ประเทศไทยซ้ายมือขวามือเนี่ยสิบเจ็ดจังหวัดแล้วก็ สีเขียวไม่มีรายงานในช่วงเจ็ดวันที่ผ่านมาเลยนะครับหมายถึงว่าอาจจะมีมาก่อนก็ก็แล้วแต่แต่ว่าเจ็ดวันที่ผ่านมาไม่มีเลยยี่สิบจังหวัดอันนี้เป็น โอ้เป็นตัวเลขที่ชื่นใจนะครับก็อยากให้ ทุกๆจังหวัดที่เป็นสีเขียว คงความเป็นสีเขียวต่อไปอีกสักสิบสี่จังหวัดนี่จะจะเหมาะมากเลยจะดีมากที่จะทำให้เรา มั่นใจว่าปลอดเชื้อเพราะเราก็ใช้สิบสี่วันในการเป็นควอรันทีนกันอยู่นะครับส่วนสี่สิบจังหวัดก็มีการรายงานเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับ มาเพิ่มเติมเมื่อวานนี้ผมรายงานเป็นภาพแนวโน้มสี่จังหวัดไปแล้ววันนี้มาเพิ่มอีกสักสี่จังหวัดนะครับก็จะเห็นภาพของอ่างทองนะครับ ซึ่งเราได้รับรายงานแรกๆมาก็คือเป็นลักษณะของคนที่ อยู่ในซุ้มไก่บ่อนไก่อะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับพอเรา พบการคัดกรองในชุมชนแล้วก็ เรียกว่าสแกนในทุกพื้นที่ตอนนี้ลงมาเลยครับเป็นศูนย์ไม่มีคน ติดเชื้อในวันนี้ที่รายงานกันขึ้นมาก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านช่วยกันส่วนสมุทรปราการนะครับก็แนวโน้มคงที่นะครับก็มีอยู่ห้ารายที่มีรายงานตรงนี้นะครับก็เป็นการค้นหาในเชิงรุกนะครับ ไปดูที่นครปฐมครับก็ศูนย์รายมาสองวันสามวันหลายวันแล้วละครับเนี่ยนะครับก็ไม่พบรายใหม่นะครับแต่ก็ยังมีการเฝ้าระวังกันอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับทั้งโรงพยาบาลรัฐเอกชนนะครับปทุมธานีตอนนี้ก็แนวโน้มก็ ยังอยู่ที่หนึ่งรายนะครับก็คงจะต้องพยายามค้นหากันอยู่นะครับผมเอาตัวเลข มาให้ทุกจังหวัดได้ทราบนะครับสิบจังหวัดแรกก็ยังคงคงเดิมอยู่นะครับ จะเห็นนะครับตั้งแต่สมุทรสาคร สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด เนี่ยนะครับ ประมาณครึ่งหนึ่งของ หกพันเจ็ดร้อย เลยไม่ใช่ครึ่งอะเกินครึ่งของ หกพันเจ็ดร้อย ที่เป็นสะสมของทั้งหมดนะครับ ถ้านับรวมกันสิบจังหวัดนี้ที่เกินห้าสิบรายขึ้นไปเนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าพี่น้องสิบจังหวัดนี้เราช่วยกันนะครับให้ตัวเลข ลดลงให้ได้นะครับตอนนี้จะเห็นนะครับสีแดงจะอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สองหลักเนี่ยฮะมีอยู่แค่สองจังหวัดคือสมุทรสาครกับกรุงเทพมหานครสมุทรสาครนี่เก้าสิบเก้าก็ดีขึ้นกว่าเมื่อวานแต่ยังสอง สองหลักอยู่ กับกรุงเทพมหานครคือยี่สิบเจ็ดนะครับซึ่งก็ยังเยอะอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราช่วยกันสิบจังหวัดนี้รวมๆกันแล้วเนี่ยเท่ากับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมด เรียกว่า จังหวัดอื่นๆเนี่ยเหลือแค่ หกเปอร์เซ็นต์ ที่มีจำนวนตัวเลขที่น้อยมากๆ แต่ถ้าเราลงลึกลงไปอีกถ้าเอาห้าจังหวัดนะครับสมุทรสาครชลบุรีระยองกรุงเทพสมุทรปราการซึ่งก็อยู่ ในจังหวัดที่เรารู้ว่าเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงสูงตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะครับประทานโทษครับควบคุมสูงสุดเนี่ยนะครับ รวมกันได้ประมาณสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้มตรงนี้ก็ช่วยได้ตั้งเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็พยายามช่วยกันทำให้ตัวเลขดีขึ้นนะครับจังหวัดอื่นๆผมจะขออนุญาตผ่านไปเร็วๆทุกท่านก็ช่วยตรวจเช็คในจังหวัดของท่านชื่นชมกันเองในรายที่ไม่มีนะครับแล้วก็รายที่มีน้อยๆก็ฝากชื่นชมไปด้วยนะครับในทุกๆทุกๆจังหวัดโดยเฉพาะที่เป็นหลักหน่วยทั้งหลายนะครับนี่คือสิ่งที่เราได้มีการพูดคุยกันมานะครับ ครับวันนี้ก็นำเรียนว่า ใน การประชุมกันผมไปอยู่ช่วงที่สองนะครับซึ่งทางท่านนายก รัฐมนตรี ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผอ.ศบคนะครับ ก็ได้ ร่วมกันกับท่านรองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับแล้วก็ท่านรองนายก รัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขนะครับแล้วก็ผู้บริหารระดับสูงของหลายกระทรวงรวมถึงท่านเลขาสมชในฐานะผอ.สปก.สบคนะครับแล้วก็มีอีกหลายท่านนะครับ ได้เข้าร่วมประชุมนะครับทำ teleconference ไปยังจังหวัดตากนะครับซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะครับอยู่ในห้องประชุมพร้อมกันกับทาง ผู้ที่เป็น ทางด้านสาธารณสุขแล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับแล้วก็มีแพทย์พยาบาลนะครับเข้าร่วมด้วยนะครับก็ได้รายงานสถานการณ์ที่นั่นนะครับว่าตอนนี้สะสมของจังหวัดตากเนี่ย ติดเชื้อสะสมหนึ่งร้อยรายแต่ปรากฏว่าเป็นมาจากต่างประเทศนี่แปดสิบเอ็ดรายเป็นของตัวจังหวัดเองแค่สิบเก้ารายเองนะครับณตอนนี้ก็แอดมิดอยู่ประมาณแค่ อยู่อยู่ที่หกสิบเจ็ดนะครับก็ ส่วนใหญ่ก็เป็น มาจากต่างประเทศหกสิบห้าแล้วก็สองคนที่เป็นอยู่ในจังหวัดนะครับ ก็ได้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ตากก็ได้รายงานนะครับว่า ได้วางแผนในเชิงของการเตรียมความพร้อมเตียงของโรงพยาบาล ก็ใช้โรงพยาบาลชุมชนสามแห่งนะครับซึ่งจะรวมเตียงได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยแปดเตียงซึ่งตอนนี้ก็ใช้ได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่แค่ห้าสิบเตียงเอง ถ้าล่ะถ้าคำถามว่าถ้าคนไข้เยอะขึ้นจะทำยังไงเขาบอกว่ายกระดับขึ้นมาเติมเตียงเข้าไปได้ถึงสามร้อยเตียงนะครับแล้วขั้นตอนถัดไปก็คือก็จะเตรียมโรงพยาบาลสนามนะครับให้มากขึ้นได้ถึงสองร้อยเตียงนะครับนี่ก็คือสิ่งที่ทางจังหวัดทำแล้วก็รวมถึงการตอนนี้เขาก็มี แอล คิว อยู่แล้วหมายถึง Local Quarantine นะครับซึ่งก็จะเตรียมโรงแรมนะครับซึ่งจะมีที่นอนเป็นห้องได้ถึงประมาณสองร้อยกว่าห้องนะครับ สองร้อยสี่สิบสี่ห้องนะครับซึ่งณตอนนี้ก็นอนอยู่เพียงแค่ประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งห้องนะครับซึ่งก็ยังสามารถหาเพิ่มได้อีกนะครับนั่นก็คือความสามารถ แล้วพอมารายงานถึงเรื่องของความมั่นคงซึ่งเป็นเรื่องของการดูแลแนวชายแดนนะครับท่านก็รายงานว่ามีระยะของ แนวชายแดนเนี่ยประมาณสักห้าร้อยกว่ากิโลเมตรนะครับซึ่งตอนนี้ก็ส่วนที่กำลังทั้งทางทหารตำรวจตระเวนชายแดนทหารกองร้อยทหารพรานนะครับแล้วก็ชุดลาดตระเวนต่างๆเนี่ย ก็แบ่งเป็นทั้งหมดสามชั้นชั้นนอกสุดก็คือขอบชายแดนเนี่ยก็มีการลาดตระเวนกันนะครับชั้นในเข้ามาก็มี ชุดของด่านตรวจต่างๆนะครับซึ่งก็จะเป็นทั้งทหารตำรวจดูแลกันแล้วก็ชุดลาดตระเวนด้วย ชั้นในสุดนะครับก็ดำเนินการโดยทางชั้นที่สามเนี่ยนะครับดำเนินการโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองทำกันอยู่ในระดับชุมชนเลยใครแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยโอ้โหก็ก็ต้องก็ต้องบอกกันได้เลยอันนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดนะครับนี่คือสิ่งที่สิ่งที่ทาง จังหวัดดำเนินการมาตลอดอย่างเข้มแข็งนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็แก้ปัญหาเชิงรุกก็คือว่า ตอนนี้ได้ข่าวว่ามีคนไทยอยากจะกลับเข้ามาแล้วก็พยายามลักลอบกันเข้ามาท่านผู้ว่าก็บอกว่าก็พยายามเปิดช่องให้เขาเข้ามานะครับถึงแม้จะมีความผิดแต่ณตอนนี้ท่านนายกก็บอกว่าก็เรื่องความผิดก็ยกเอาไว้ก่อนแต่ว่าให้เข้ามาเขาก็รายงานเข้ามาว่ามีคนไทยเข้ามาได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบสองรายนะครับแล้วก็เข้าสู่ แอล คิว หรือ Local Quarantine นะครับแล้วก็มีเรื่องของพบว่าติดเชื้อถึงหกสิบห้ารายนะครับในนี้นี่ก็เป็นระบบที่ท่านนายกก็บอกว่าเออเนี่ยอย่างนี้อยากอยากให้เป็นอย่างนี้นะครับซึ่งก็ ทำให้เรามั่นใจได้ว่าพื้นที่ชายแดนถูกตรึงถูก เรียกว่ามีการ เข้มงวดนะครับที่จะเข้ามาขณะเดียวกันมีการค้น คัดกรองเชิงรุกในพื้นที่อีก สองหมื่น กว่าแล้วก็บวกบวกไปอีกหลายตัวเลขนะครับผมจดไม่ทันเยอะมากนะครับแต่ว่าก็เจอบ้างประปรายสามรายบ้างยี่สิบเก้ารายบ้างนะครับอันนี้ก็ นำเรียนว่าเป็นเรื่องที่ทางจังหวัดทำอยู่แล้วรวมถึงการค้นหาแรงงานต่างด้าวซึ่งก็จะวางแผนทำการค้นหาเชิงรุกประมาณสักสี่ร้อยคนต่อสัปดาห์ สิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ กล่าวถึงใน video conference ท่านก็ขอบคุณนะครับกับทางทุกๆท่านที่อยู่ที่จังหวัดตากรู้ว่าทำงานกันหนักนะครับแล้วก็ให้กำลังใจส่งกำลังใจได้ ยังให้พรปีใหม่กันด้วยนะครับผมก็ได้รับพรอยู่ในห้องนั้นเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับก็สิ่งที่เกิดขึ้นท่านก็ได้พูดถึงว่าก็อยากจะเน้นย้ำทางทหารตำรวจนะครับรวมถึงการใช้โดรนที่จะต้องมาให้มีเทคโนโลยีในการที่จะลดกำลังคนอันนี้ท่านก็พูดถึงด้วยนะครับแล้วก็ชื่นชมว่า ชั้นสามที่บอกว่าชุมชนนั่นแหละเป็นคนทำเนี่ยท่านบอกว่าสำคัญที่สุดคือภาคของประชาชนต้องร่วมมือแล้วก็ใครเป็นคนแปลกหน้าแปลกตาเข้ามาเนี่ยชุมชนจะรู้ที่สุดก็ต้องบอกรัฐแจ้งเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับการดำเนินคดีเอาไว้เป็นลำดับรองถ้าเป็นคนไทยที่เข้ามานะครับเราก็จะดูแลอันนี้ท่านก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้เข้าไปด้วยนะครับ ก็ยังพูดถึงหลายเรื่องโดยเฉพาะถ้าบรรโยงไปกับ เรื่องของบ่อนเรื่องของวัคซีนเรื่องของอะไรทั้งหลายนี่ท่านก็ให้นโยบายมานะครับก็เป็นเรื่องที่อาจจะเชื่อมโยงไปกับระดับประเทศนะครับก็เดี๋ยวคงมีบ่ายนี้จะมีการประชุมกันเป็นเรื่องวัคซีนนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อคนที่มาจากทางจังหวัดตากก็ส่วนหนึ่งก็ไปเล่นท่านก็บอกว่าอย่าเล่นเลยนะครับในเมืองไทยเรากันเองก็ตอนนี้ก็คงต้องมาหารือกันนะครับว่าการที่จะมีบ่อนที่ถูกกฎหมายที่คุยกันในสังคมเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมนะครับมันขัดอะไรกับศีลธรรมหรือเปล่าคนไทยเรา มองด้านนี้บางพวกก็ ยอมรับบางกลุ่มก็ยังไม่ยอมรับนะครับสังคมต้องมีการ พูดคุยกันในประเด็นนี้ซึ่งก็เดี๋ยวคงได้มีการนำมาสู่แนวทางในการที่จะจัดการแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะนะครับในเรื่องของ ยังไงก็ตามแต่ณตอนนี้คือการทำผิดกฎหมายเนี่ยไม่ได้นะครับณตอนนี้ครับผมก็ยังทิ้งท้ายนะครับว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดก็เป็นเรื่องของการดูแลความ สะอาดส่วนตัวนะฮะท่านทิ้งท้ายว่าท่าน ท่านกลับบ้านเนี่ยถูกสั่งให้อาบน้ำ นะครับชำระร่างกายล้างมืออะไรบ่อยๆเนี่ยเออฟังแล้วคุ้นๆเหมือนผมเลยเหมือนกันนะฮะเวลากลับบ้านก็ไม่ต้องถูกสั่งแล้วตอนนี้เป็นอัตโนมัติแล้วนะครับก็ต้องดูแลความสะอาดเพราะว่าเราเจอคนมากมายก่ายกองต่อวันนะครับเพราะฉะนั้น สุขลักษณะส่วนตัวซึ่งประชาชนทั้งหลายที่จะต้องดูแลนะครับใครที่ออกจาก บ้านไปแล้วไปข้างนอกบ้านมากลับมานะครับอยู่ห่างไว้ใส่แมสกันหมั่นล้างมือถือหลัก มือถือมีหมอชนะทั้งหลายเนี่ยนะครับ ล้างมือกลับบ้านเนี่ยล้างแค่มือไม่พอนะครับอาบน้ำเลยชำระร่างกายนะครับก็ทำให้เป็นประจำนะครับครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็เพียงแค่นี้ครับครับ
ค่ะจริงๆวันนี้ไม่มีประเด็นคำถามแต่ว่าด้วยความว่าฟุกอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นกราฟที่เป็นสิบจังหวัด
นะ ครับ ครับ
เราสังเกตว่าตอนนี้เนี่ยเราระดมทั้งแพทย์เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงไปดูทั้งเรื่องการพนันลักลอบเข้าชายแดนแต่ตัวเลขของกรุงเทพมหานครกลับเป็นสีแดงอยู่จังหวัดเดียวจริงๆแล้วความเสี่ยงที่เกิดจำนวนของผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเกิดจากอะไรคะแล้วน่าห่วงไหมคะจะควบคุมได้ยังไง
ครับก็กรุงเทพมหานครก็ ทำงานกันอย่างเข้มแข็งนะครับประชุมกันอยู่กับทาง อี โอ ซี ของทางกระทรวงสาธารณสุขกันอยู่ทุกเช้านะครับและขณะเดียวกันก็มีตัวแทนมาอยู่ที่นี่ด้วยก็มีปัจจัยหลากหลายมากมายหลายปัจจัยซึ่งก็ไม่ได้เป็นปัจจัยเฉพาะก็แน่นอนครับ ประสาของเมืองใหญ่นะครับมีทั้งเรื่องของสถานบันเทิงมีทั้งเรื่องของเอ่อ ตลาดหรือว่าจะเป็นมาจากตลาดหมายถึงติดมาจากที่อื่นด้วยนะครับมีทั้งเรื่องของเอ่อที่เราเคยเห็นไป จาก จังหวัดทางภาคตะวันออกก็มาด้วยเหมือนกันอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นปัญหาเฉพาะนะครับแต่ยังไงก็ตามแต่นะครับก็ในเรื่องนี้ทาง กรุงเทพมหานครทำงานใกล้ชิดกันกับทางศบคและ อี โอ ซี ของทางกระทรวง ก็มีการค้นหาเชิงรุกนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะมีในรายละเอียดนะครับก็นำเรียนว่าเคยว่าจะเอามาลงเนี่ยมีกทมเดี๋ยวจะมาวิเคราะห์แล้วมาแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับว่าแผนการของกทมเป็นอย่างไรเพื่อจะช่วยกันนะครับแล้วคนส่วนใหญ่ก็อยู่ในกทมก็แออัดกันอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็แน่นอนก็จะต้องมีตัวเชื้อโรคที่ชุก ตัวเลขสองหลักอย่างนี้ก็ยังถือว่าเราก็ทำได้ดีนะครับต้องชมชาวกทมด้วยเหมือนกันเพราะว่าประชากรมากกว่าคนอื่นเขาหลายสิบเท่าครับครับ
ค่ะหมดประเด็นของคำถามแล้วค่ะเรียนเชิญคุณหมอฝากประเด็นทิ้งท้ายถึงคุณผู้ชมค่ะ
ครับผม ครับก็นำเรียนว่าที่เกริ่นนำไปพูดถึงทางโฆษกผู้ช่วยโฆษกที่มาใหม่ คุณหมออภิสมัยศรีรังสรรค์ที่เข้ามา จะมาช่วยผมในการทำงานนะครับเพิ่มเติมจากคุณหมอบุ๋มนะครับหมอพันธ์ประภานะครับซึ่งก็ทั้งสองท่านก็ก็ยินดีที่จะเข้ามาช่วยนะครับในช่วงเวลาที่เรามีภารกิจต่างๆกันมากมายอย่างนี้แต่ว่าทุกคนก็มีภารกิจในส่วนของตัวเองนะครับก็ทุกคนก็ไม่ได้ว่างทั้งเจ็ดวันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามที่จะมาช่วยหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปนะครับเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีท่าน ได้อนุญาตนะครับ ให้ทางคุณหมอ อภิสมัยนะครับแล้วก็ทุกอย่างกระบวนการของการที่ดำเนินการทางขั้นตอนต่างๆเรียบร้อยก็จะมาให้ได้ เป็นโฉมใหม่ของการที่จะได้การ แถลงข่าวในรูปแบบที่อาจจะมีการปรับกันบ้างนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะได้มีการประชุมปรึกษากันแต่ว่าก็อย่างที่บอกนะครับก็นำเรียนว่าทุกอย่างต้องการคือ การสื่อสารอย่างถูกต้องตรงไปตรงมาแล้วก็อันที่สองก็คือพอสื่อสารไปแล้วท่านเข้าใจแล้วก็นำมาสู่การร่วมมือร่วมใจกันในทุกส่วนทุกเพศทุกวัยนะครับ ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เราถึงจะชนะ เจ้าโรคตัวนี้ได้นะครับไม่ใช่เพียงแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเพราะฉะนั้นในการที่จะต้องมีคนมาช่วยก็ไม่ใช่ผมคนเดียวที่จะมาทำได้เพราะฉะนั้นมีคนเก่งๆในประเทศไทยมากมายหลายคนต้องดึงมาช่วยก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวโปรเซสต่างๆเรียบร้อยก็จะนำเรียนแล้วก็มาให้เห็นทางจอตรงนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของ เอ็น บี ที ฝากทุกท่านช่วยติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ